ไงนี่เป็นยังไง
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านใช่ไหม
อืม
โอ้นี่
มาผ่านหาเลย
นี่เจ้าจะขึ้นดื้อ
ผ่านหาเลย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาทำยังไงนะยายเนาะ
อืม
ออกไปงู
ไม่ผ่าน
ทำไมมันถึง
จะออกมา
มีรอยร้าวแตก
ไปนั่งในป่ามันคัก
ไม่ผ่านปูนอย่างเดียว
แก้ยังไงก็ไม่หายนะ
ปูนอย่างเดียว
โอ้
นี่เขาใช้ปูนละลายน้ำมาป้ายเขาต้องเอาปูนกับทราย
นี่ดูเลย โอ
มาผสม้กัน
นี่ทุกคน
เขาก็หัวเดียวกับเจ้าแล้วเฮ็ดเพื่อเอาเงิน
โอ
ปูน้อย่างเดียว
บนา มูเฮ็ดจริงแหละ
เนี่ยดูนี่เนี่ยมีทรายที่ไหน
เออเฮ็ดจริงแต่เฮ็ด
ปูนอย่างเดียวเขาเอาปูนละลายน้ำแล้วก็มาป้าย
เห็นบ่ นี่เห็นไหมทุกคนนี่มีรอยร้าวแตกหมดโอ้
ก็ปูนอย่างเดียว
ใช่โอ
เขาต้องเอาทราย้ผสมปูน
เหล็กต้องใช้เหล็กเนาะ
ไม่ใส่เหล็กก็ได้อันนี้เขาใช้ปูนเอาปูนผสมน้ำแล้วมาป้ายมันจะอ้ยู่หาอะไรหรอ
ใช่ไหม โอ มันนี้เราชูนเลยพ่อแม่พี่น้องนี่
พวกเอาปูนผสมทราย
กวาดถนนไปกวาดถนนมาเนาะยายพรมาเห็นจุดนี่ ยายพรโมโหเลยนี่ชูนเลย
อย่างเดียวถ้าใครเอาปูนทา
หาด <laughs>
แค่หน่อยมันจะร่อนแล้ว
ศูนย์ให้สร้างเลยว่าสร้างเหตุงานได้นี่เหตุงานบ่เป็น เป็นจุดรอยร้าวแตกหมด แก้ยังไงก็ไม่หาย นอกจากจะทุ
เอาปูนละลายนะ
บออกหมดและทำใหม่ใช้เล็กใหม่
เดียวเนี่ยร่อนแล้ว
ถ้าทำแบบนี้ไม่หายนี่ยายพลมูวายโวยวายแล้ว ขนาดว่าไม่ใช่เจ้านายนะ <laughs> ขนาดว่าไม่ใช่เจ้านาย
ลองหัวหน้ายังเอาปูนผสมน้ำเนี่ยแล้วมาป้ายดิ วันนึง พรุ่งนี้มาร่อนแล้วมันแห้งแล้วมันจะร่อน
ตอนมันเปียกมันก็ติดเนาะ
ใช่
พอมันแห้ง
เขาต้องเอาปูนผสมทราย
มันก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มันต้องไม่ตรวจ
ปูนผสมทรายถ้าจะทำแบบนี้
โอ้ยเขาเฮ็ดแบบนั้นแหละเฮ็ดเพื่อเงิน
อันนี้ไม่ผ่านเลยนะยายพรบอกว่าไม่ผ่านเลยนะแบบนี้
ไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านเลยนะทำแบบนี้นะ
ยายพร
ยายพรหายเลยมั้ยยา
เป็นไง ผสมทรายเนาะ
แฮะ หายช่าง
ปูนล้วนๆมาป้ายมันจะอยู่อะไรกำแพง
นี่ หายช่างว่าช่างทำบุรี
ปูนอย่างเดียว
นี่
ปูนอย่างเดียวให้ใครดูเขาก็ว่าปูนอย่างเดียว
ช่างทำไม่ดู ช่างทำไม่ดียายพรเลยไม่ชอบมั้ง
เราเว้าก็ถือความได้
ถึกแล้วเราเมื่อยบึ้งเลยตั้งแต่ด้นเลย
ขอปูนสดๆนี่มันแตกไง
ฮะ
ปูนสดนี่มันแตก
ฮะ
ถ้าเป็นปูนเนี่ย
ฮะเอาแล้วพ่อแม่พี่น้องมานี่
ผสมทราย
อันนี้
กวาดถนนก็สิบ่แล้วเลย
ปูนอย่างเดียวมันจะอยู่อะไร
ฮะ
หาขวดตักนี่ได้
ตักบัดยาย
ปูนอย่างเดียวไม่อยู่
มื้อนี้อากาศร้อนเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ บรรยากาศร้อนคักเด้อมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นซอยสุดท้ายเลยเนาะเดี๋ยวเฮากวาดเสร็จแล้วก็สิพากันพักผ่อน พอหายเมื่อยแล้วก็ลุยกันต่ออีก กวาดถนนวันหนึ่ง4 รอบอยู่โครงการนี้ ไปบัด เป็นอะไร เราใจเย็นหรือบ่
ไปยายไปซอยกลางเลย
เออ
ไปไหมมันร่วง
เออ เออ ไปเดี๋ยวนี้เลย ไปเดี๋ยวนี้เลย
นำหน้ามาดิ
ฮัลโหล
หลอกข้าเองอะหลอก
เออรออีกเอามึงตายบัด
มันหลอก
เออ เรียบร้อยไปแล้ว
ไปข้างหน้า
เออไปข้างหน้าเลยพระเจ้าสามคนไปไปไป เห็นไหมมันนี่แกล้งกันเลยนี่มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยเห็นไหม ยายจัดการเลยไปเลยยายพาไปเลย ยายต้องพาไปเลย
ข้างหน้ามันร่วงอยู่
เออพาไปเลยพาไปเลยยาย
ไปดิไป
เออไปเอาไปนี่
ข้างหน้าร่วงอยู่
เห็นบ่เขาบอกนาน
ครั้งนี้บ่ร่วงบ่
ไม่มี
เออฮะดิบ่มีบ่ได้มีดอกทางนี้หันไปพระเจ้าไปเลยสามคนไปรถไปรถ เห็นบ่ห้าเฮาเสียเจ้าของเอาไป
ตากินดีไหมล่ะ
ไปรถสามคนไปจับความมาทางพี่ซองหั่น
เออเอามามา
ไป
ดีดี มามาทำ
ไปรถไปรถ
ทำเองเสร็จแล้วมาให้ได้
ไปเห็ดนี่ไดนี่ <laughs> ไปไปจับไปรถสามคนหันไป ไปรถไปรถ
กินดีไหม
จ้า
กินดีไหม
ไปไปเอา
กินดีบ่เรา
นั่นน่ะ เอาขอไปกินยามเจ้ากินเนาะ บอกแล้วว่าดีแต่บ่ดีก็หาละซื้อก็บอกเออ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สำนี้นะพ่อพี่น้อง
กินทุกวัน